มันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ มันเหมือนของโฮมโปรเลย เพียงแต่ว่าการเก็บงานความละเอียดปริมาณการผลิต มีดพับที่โฮมโปรก็มีไม่ก็โฮมโปรก็มีขาย ทั่วๆไปเลย แต่คุณภาพงานวัสดุเขาออกแบบมาให้ให้ใครใช้อะเออมันต่างกันตรงนี้เขาออกแบบมาให้ให้คนกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ใช้นะ ออกแบบให้คนกลุ่มนี้ใช้นะ เหมือนออกแบบรถยนต์น่ะออกแบบเอ่อโตต้าวีออสมาให้เป็นรถให้รถใช้ในเมืองนะ คุณขับ คุณขับวีออสไปเชียงใหม่นี่เหนื่อยเหงื่อตกเลยนะ <laughs> ถูกไหมมันรถเล็กอ่ะมันขับทางไกลผมมันมันไม่สะดวกอ่ะ แต่มันขับในเมืองสะดวกจังผมชอบมากโตต้าวีออสเนี่ยผมโคตรชอบเลยอะแต่ก่อนผมผมไม่เคยเปิดใจกับไอ้รถคันนี้เลยนะ วันดีคืนดีได้ซื้อมาก็ เออ เออมันก็ก็ดีนะก็ไม่ไม่แย่นี่หว่าอะไรเงี้ย เออไม่แย่นี่หว่าลอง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 เปลี่ยนเปิดใจดูแต่ถ้าจะให้ขับไกลผมไม่ขับ มันไม่สะดวก ในขณะที่เอ้ยถ้าไปวิ่งไกลขับแคมรี่ดีกว่าไหมหรือขับ Fortuner ก็ได้ มันก็เป็นรถอีก segment หนึ่งเขาออกแบบมาไม่เหมือนกันน่ะ การใช้งานก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ เค อาร์ เอ็ม เลียนแบบ เอส โอ จี รุ่นนี้ <laughs> ไม่รู้ ก็ลอกกันไปลอกกันมานั่นแหละนะครับ มันมีมันมีมีดที่หน้าตาคล้ายๆกันในหลายๆแบรนด์อะ <laughs> ลอกไปลอกกันมา นั่นแหละก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะคิดอะไรได้รังสรรค์แล้วได้ก็ทำไปเรื่อยนะครับ เพียงแต่ไม่เอายี่ห้อเข้ามา ดีที่สุดละไม่เอายี่ห้อเข้ามา แต่ผมมาเอายี่ห้อเข้ามาเว้ย <laughs> อ่ะเนี่ย อันนี้จะเป็นมีดของ เอ็ม ซี ทู นะครับ สวัสดีครับคุณแอปเปิลมีมีดรุ่นไหนที่ใช้แล้วไม่หายบ้างฮะ ไม่มี ไอ้พวกเนี้ย มันได้ยินเราพูดนะเว้ย เออ แล้วมันมีหูด้วย แล้วแม่งแม่งแล้วแม่งมักจะซ่อนตัวในวันที่เราหามันนะ ถ้าเราไม่ต้องการใช้มันจะอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณหามันนะ มันรู้นะ แล้วมันจะไปซ่อนตัว หรือที่เราเรียกไปว่าหายนั่นแหละ ไม่รู้เป็นที่อะไร เป็นจริงๆนะ เป็นทุกคนเลยอะของบางอย่างอะไอ้ที่เราหาแทบตายหาไม่เจอนะ แต่ถ้าเราไม่หาแล้วแม่งเตะหูเตะตาอยู่นั่นอ่ะ เนี่ยฮะ เหมือนมันจะรู้ไอ้ของพวกนี้ อันนี้จะเป็นมีด เอ็ม ซี ทู นะ อันนี้จะเป็นรุ่นโมเดลของ Endura โฟร์ นะครับนี่ ได้แรงบันดาลใจมาจาก Spyderco รุ่น Endura ด้วยก็เลยเอามาตั้งชื่อรุ่นนี้ไง เห็นไหม <laughs> เท่ไหม ได้แรงบันดาลใจมาเลยครับ ผมก็เลยเอามาเอามาตั้งเป็นชื่อรุ่นนี้เลยครับ เนี่ย เพราะผมตอบยังไม่อายครับเพราะผมลอก drawing มาเลยฮะ เออ แต่ว่าผมมาผลิตเองนะครับ ก็เลยอัญเชิญยี่ห้อเข้ามาด้วย เจตนาเจตนาในการผลิตคือแบบนี้เลย เนี่ย เอ็ม ซี ทู แล้วก็ทำแต่ก่อนนะผมมีผมมี เอ็ม ซี ทู ที่เป็น Spyderco มีเกือบทุกรุ่นเลย เนี่ยใช้ laser cut ตัดมาแล้วก็ให้ช่างเขาผลิตขึ้นมา เนี่ยแล้วก็ทำเป็นมีดใบตายประกับเป็นไมกาต้า เนี่ยวัสดุ สี่สองศูนย์ เจ สอง Made in Thailand ซองไคเด็กนี่ นี่ เอ็ม ซี ทู ส่งเข้าประกวด ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ นะเหลือเล่มเดียวนะถ้าอยากได้ก็แจ้งแจ้งมาก็แจ้งไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมีสินค้ารุ่นอื่นๆออกมาอีกอ่ะผมจะยกตัวอย่างนี้ให้ฟัง เนี่ยเหมือนครีมอย่างเงี้ย เนี่ยคำถามคือว่าครูไอครีม Leatherman น่ะกับไอเนี่ยอันไหนดีกว่ากันไอนี่ดีกว่าเพราะอะไร คุณวัดจากแรงได้เลยวัดจากขนาด เนี่ยมันคืออุปกรณ์อุปกรณ์ทางฟิสิกส์ เนี่ย เนี่ยใช้แรงบีบแรงคีบได้เลยและใช้ลักษณะของคานงัดได้เลยคุณคำนวณแรงได้เลยอ่ะ ยิ่งประกับใหญ่ยิ่งปากจับใหญ่ได้แรงเยอะจับหยิบแล้วบีบเนี่ยคุณคุณคุณบีบหูแล้วบิดนะหูแดงเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยให้ตายเถอะตรงเนี้ยตัดลวดได้เลยนะเนี่ยตัดนิ้วก็ได้เอานิ้วใส่ไปตัดได้เลยเนี่ย ได้หมดนะ เห็นไหมถ้าไปเทียบอย่างเงี้ยเขาเหวอเฮ้อ Leatherman สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้แต่มันไม่หล่อเท่า Leatherman Leatherman มันหล่อกว่า นึกว่าบอกว่าเนี่ยเนี่ยอย่าพยายามเอาอันนี้ไปเปรียบเทียบกับอันนั้นมันเป็นการเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ถูกต้องนะครับ มันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าของพวกนี้เขาไม่ได้แข่งกันที่ฟังก์ชันมันแข่งกันที่แฟชั่นแล้วก็กูซื้อได้เข้าใจไหม กูซื้อได้ <laughs> ประมาณนั้นแหละเพราะผมก็เคยเป็นคนที่เปรียบเทียบแบบนี้สมัยก่อนเหมือนกันเพราะกูซื้อไม่ได้เพราะกูซื้อไม่ได้กูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเหมือนกูมีปมด้อยกูล้อหน่อยแล้วกันขอล้อขอล้อคนที่มันมีตังค์ซื้อของได้มากกว่ากูหน่อยแล้วก็เลยต้องเอาฟังก์ชันไปล้อมันไง เออสมัยก่อนเป็นแบบเนี้ยแต่พอเริ่มโตมาก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเป็นเพราะมึงอะมึงอะไม่สามารถมีได้แบบเขาไงมึงก็เลยไปเหยียดหยามไปย่ำยีเขามาบอกว่าที่เขาซื้ออะโง่จริงๆไม่ใช่มึงอะโง่ มึงอะไม่มีปัญญาก็เลยไปพัฒนาตัวเองไงให้มีปัญญาสามารถมีได้แบบเขาอะ เออแล้วผมก็เจอคนล็อตใหม่ๆที่เป็นเหมือนผมแบบนี้แหละ เออผมก็จะอธิบายฟังว่ามันเป็นแบบเนี้ยกูก็เคยเป็นไม่ใช่กูไม่เคย ก่อนก่อน ก่อน ก่อนกูจะดีกูก็เลวมาก่อนแล้ววะ <laughs> ไม่ได้ดีกับใครมีประสบการณ์มาก่อน คุณสมิธนะครับ หูขาดมาครับ <laughs> คุณอาร์ตบอกว่าพกมีดเสี่ยงโดนจับ พกกุญแจพายบาร์ไม่โดนจับด้วยนะฮะอืม ก็แต่ก็แล้วแล้วแต่นะแล้วแต่บางด่านก็ก็ให้คุณผ่านนะแต่บางด่านคุณก็ไม่ผ่านนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ส่วนใหญ่อะด่านที่ให้คุณผ่านอะด่านปกติด่านใหญ่ๆอะยิ่งด่านใหญ่คุณเข้าไปเลยมันจะไม่มีกระบวนการคอร์รัปชันอะไรนี่แต่ถ้าเป็นด่านเล็กๆมืดๆแอบเปิดกันอยู่อันนี้น่ากลัวนะ เออเวลาขับรถไปต่างจังหวัดอะผมไม่กล้าไปกลางคืนเลยนะเพราะผมกลัวไปเจอไอ้ด่านเล็กๆแบบนี้แล้ว แล้วรอบตัวเรามันไม่มีใครสิมีแต่ผมกับคนที่เขาอ้างว่าเป็นตำรวจอย่างเงี้ยผมจะคุยกับเขายังไงอะใช่ป่ะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะบางทีอะคนที่เขาเป็นตำรวจมาตำรวจจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เขาก็มีกระบวนการของเขาถูกไหม ใช่ป่ะมีตำรวจอาสาอะไรเยอะแยะหมดเราไม่รู้เลยอะหรือแม้กระทั่งคนที่ วิ่งมาจับเราใช่ตำรวจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะแต่เราก็ไม่รู้จะสงสัยยังไงพยานเราก็ไม่มี บางทีนะต้องระมัดระวังนิดนึงถูกป่ะ เดี๋ยวนี้เจออะไรแม่งติดกล้องหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมขับรถไปไหนนะผมไลฟ์สดแม่งตลอดเลยเอาดิเอาเหมือนแบบเอาเหมือนแบบแต่ก่อนที่ตำรวจเขากลัวกันมากอะแบบ เออขอดูใบขับขี่นะครับ เออขอดูเลยครับอ๋อเออนี่เอาบัตรให้ดูครับบัตร ไอ ที วี เนี่ยตกใจ <laughs> กลัวนักข่าว นะฮะ คุณทาฟิลี่นะครับทักทายครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามานะครับวันนี้เดี๋ยว โอเคสมบัติผัดกันชมไปแล้ว ก็เดี๋ยวรีวิวสินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ เรื่องเล่าอาโกโก้ <laughs> แล้วก็ไปที่เหล็ก เอส สามสิบ บี นะครับ นี่กี่โมงละห้าโมงสี่สิบสองอ่ะนี่จะเป็นหมวกของแวนฟลายนะครับเป็นหมวก อาร์ วี เอส ข้อดีของมันเนี่ยมันเว้าหู คืองี้ หมวกอะ pain point ของมันอะหมวกหมวกหมวกแก๊ปอะ pain point ของมันคือตรงนี้มันชอบจะมาขูดตรงหูเนี่ยคุณคุณสังเกตไหมเขาก็เลยแก้ปัญหาว่าเฮ้ย ถ้าถ้าตรงนี้มันขูดกับหูเนี่ยเรามีสองวิธีในการแก้นะวิธีที่หนึ่งก็คือเราเอาหมวกเนี่ยไปเว้าตรงหูซะก็เป็นแบบนี้คือหมวก อาร์ วี เอส นะนี่อันนี้ของแวนฟลายอันนี้จะเป็นลาย Multi Camp เขาก็แก้มาให้ไงนี่ไงเขาก็เปลี่ยน shape หมวกนิดหน่อยนะครับตรงนี้แปะตีนตุ๊กแกได้นี่แปะตีนตุ๊กแกได้นะครับ นี่แล้วก็ข้างหลังก็แปะตีนตุ๊กแกได้สามารถปรับขนาดได้นะวิธีแก้ที่หนึ่งคือเขาก็เว้าตรงนี้ไงส่วนวิธีแก้ที่สองเนี่ยถ้างั้นเอางี้ลูกค้า เอ่อถ้าลูกค้าไม่ชอบทรงนี้ลูกค้าจะไปตัดหูทิ้ง เนี่ยเอามีดตัดออกเลยแล้วก็เย็บอ่ะหูไม่ติดแล้วไงพอหูไม่ติดก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อไอ้หมวกแบบนี้ไปเพราะเพราะมันไม่เบียดหูกันแล้วหูคุณไม่มีแล้วไงเออแต่ถ้าคุณไม่อยากตัดหูนี่เป็นช้อยหนึ่งทำให้มันไม่เบียดหู นะครับแล้วหลายคนซื้อไปก็ถามว่าสติกเกอร์เนี่ย ต้องแกะออกไหมหรือจะต้องแปะเอาไว้มันมีสองกรณีแบบนี้ผมก็ผมก็แนะนำว่าแล้วแต่พี่อ่ะพี่ซื้อไปเขาบอกว่า ก็เห็นคนเขาซื้อมาแต่เขาไม่แกะสติกเกอร์ออกเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าต้องแกะไม่แกะเขาบอกอ๋อบางคนที่เขาไม่แกะบางทีเขาซื้อไปถ่ายรูปแล้วเขาขายต่อก็มีนะพี่ นึกภาพไหมมันเหมือนของคุณน่ะของคุณคุณอยากแกะไหมอ่ะเหมือนคุณซื้อซื้อเสื้อไปแล้วมันมีป้ายห้อยอ่ะคุณอยากเอาป้ายห้อยออกไหมอ่ะถ้าคุณอยากเอาป้ายห้อยคุณตัดป้ายออก แต่บางคนไม่ตัดป้ายก็มีนะเขาใส่เล่นวันสองวันแล้วเขาก็ไปขายก็มีนะ เออเราก็ต้องดูตรงนี้แต่แต่ป้าย เนี่ยป้ายห้อยอย่างเงี้ยไม่มีคนถามนะแต่สติกเกอร์ทำไมเขาถาม <laughs> เขาก็อาจจะไม่คุ้นไงก็คือเราอาจจะคุ้นกับป้ายที่เราตัดป้ายออกนะเวลาซื้อของเราตัดป้ายแต่เขาไม่ค่อยคุ้นกับสติกเกอร์ไง อืมเขาก็เลยเห็นเอ๊ะทำไมเขาไม่ลอกสติกเกอร์ออกวะอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะฮะ คุณนัทบอกว่าทุกวันนี้ พกป้องตัวเองครับตำรวจไม่มีความหมาย มีเรื่องอะไรเราก็ต้องดูแลตัวเองเป็นหลักก่อนนะเราอย่าไปหวังพึ่งเออ ระบบหรืออำนาจรัฐอะไรตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยในทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดก็ตามคุณอย่าไปหวังพึ่งอะไรใครทั้งนั้นนะคุณต้องดู ตัวเราด้วยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทุกปีน้ำมันท่วมอ่ะ เหมือนทุกปี เอ่อฝุ่น พี เอ็ม มันมาแต่ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม ไม่มีนะ เออไม่มี แต่ทุกปียังมี พี เอ็ม พี เอ็ม มันมากับชินวัตรนะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีชินวัตรแล้ว พี เอ็ม ก็เลยไม่มี <laughs> อ่ะนี่หมวก อาร์ วี เอส นะครับ บอกราคาก่อนห้าร้อยเก้าสิบบาทนี่ อ่ะนี่จะเป็นลาย Multi Camp อ่า อีกอันหนึ่งที่มีสินค้าเข้ามาอีก Big Worm เหมือนกันราคาเท่ากันห้าร้อยเก้าสิบเพียงแต่เป็นสีดำนะเป็น อาร์ วี เอส สีดำของ Vanfly เหมือนกันนะครับ นี่ สำหรับคนที่ชอบใส่หมวกหรือเวลาคนคุณไปออกแดดออกอะไรเงี้ยหมวกไอหมวกปีกไอหมวกเอ่อหมวกแก๊ปพวกนี้มันช่วยบังแดดได้นะทำให้เวลาคุณมองอะไรไปสายตาคุณจะไม่พร่ามัวนะครับอย่างน้อยก็ช่วยปกป้อง ยู วี ด้วยเวลาคุณมองไปมองไกลๆเดินกลางแดดอะสายตาคุณมันจะไม่ล้าเพราะเวลาเจอแดดจ้าๆมากๆอะม่านตาคุณอะมันมันมันจะมันจะหยีลงมันจะมันจะหุบลงทำให้กล้ามเนื้อตาคุณมันทำงานทำงานเยอะขึ้นคือมันสว่างอ่ะคือมันสว่างจนกล้ามเนื้อตาคุณมันต้องย่อตัวลงอ่ะแต่ถ้ามันมีอะไรมาบังมีเฉดตรงนี้มาบังหน่อย กล้ามเนื้อตาคุณมันมันไม่ต้องหดตัวขนาดนั้นไงมันก็สามารถเอ่ออ้าออกมาได้เพราะว่าแสงข้างนอกมันไม่เยอะเกินไปก็เหมือนเลนส์น่ะเหมือนตาเราเป็นเลนส์น่ะเออถ้าเราบีบเลนส์เล็กๆก็เหมือนเราหลีตาอย่างเงี้ยตามันก็ล้าถูกป่ะเราหลีเลนส์เนี่ยแต่ถ้าเกิดเฮ้ยแสงมันพอดีเราไม่ต้องหลีตาไงมันก็ใช้จากงานในสภาวะที่ตาปกติพอตาปกติอย่างเงี้ยมันไม่เจอแสงมากมันก็ไม่ล้าแล้วเวลาเราเห็นภาพเนี่ยภาพมันก็จะชัดเจนขึ้นและยิ่งเรายิ่งใส่แว่นกันแดดกรองแสงด้วยนะภาพที่เห็นน่ะมันก็จะยิ่งชัดขึ้นเพราะแสงสะท้อนแสงขาวบางทีมันก็จะน้อยลงอ่านี่คือข้อดีของการที่เราใส่หมวกพวกนี้นะครับอ่า และยังสามารถซื้อเป็นของขวัญของฝากไปได้ด้วยนะครับเนื่องจากหมวกอ่ะมันไม่มีไซส์ลูกค้าก็ไปปรับตรงนี้เอา หมวกเนี่ยผู้ชายใส่ก็ได้ผู้หญิงใส่ก็ได้นะครับ นะก็เป็นของฝากที่ดีเสื้อผ้าหน้าผมที่ร้านผมก็มีสินค้าจำหน่ายมีหลายแบรนด์เลย นะที่มันมีที่มันต้องมีหลายแบรนด์ก็เนื่องจากว่ามันเป็นการกระจายความเสี่ยงครับ แต่ละร้านจะออกแบบไม่เหมือนกันนะฮะร้านผมเน้นกระจายความเสี่ยงเน้นมีสินค้าหลากหลายแบรนด์เนื่องจากถ้าแบรนด์นั้นหมดก็มีแบรนด์นี้แบรนด์นี้แพงกว่าก็มีแบรนด์ที่ถูกกว่ามีสินค้ามาตรฐานแล้วก็มีสินค้ากลุ่มโรงงานด้วยกลุ่มโรงงานก็คือเรามีหมวกแบบเนี้ยอาจจะไม่หล่อแบบนี้นะอาจจะไม่ล้ำแบบนี้แต่ราคาถูกมากถูกจัดก็คือใช้โรงงานในเมืองไทยในการผลิตก็มี นะครับเราก็เลยมีสินค้าให้เลือกหลายแบบเท่านั้นเอง นะอ่ะก็มาเล่ามาเล่าให้ฟังนะฮะ อ่ะไปไหนต่อ เดี๋ยวขอกินน้ำนิดนึงนะ อืม อ่ะ ชิ้นถัดมานะครับ เข็มทิศซุนโต้นี่ เป็นเข็มทิศที่ใช้งานได้ทั้งบนบกและในน้ำนะครับ นี่ อ่า มีพลายน้ำเอาไว้เก็บ ยู วี ด้วยสามารถใช้ประกอบกับสายนาฬิกาไซส์ประมาณสักยี่สิบสองลงไปนะเอาติดตั้งกับนาฬิกาเลยหรือคุณจะเอาไปติดตั้งกับอุปกรณ์อย่างอื่นก็พิจารณาเอานะครับเป็นเข็มทิศที่ใช้งานได้จริงนะครับของของซุนโต้ผลิตที่ประเทศฟินแลนด์นะ นี่ นี่เลยเอาประกอบกับนาฬิกาได้คุณจะเอาไปติดตั้งกับอุปกรณ์อย่างอื่นแต่เดี๋ยวผมผมนำอุปกรณ์ติดตั้งมาจำหน่ายด้วยดีกว่านะ ราคาไม่แรงนะครับ นี่ เก้าร้อยเก้าสิบบาท นะฮะนี่เป็นกล่องๆแบบนี้สำหรับคนสายตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็บางคนอยากซื้อไปสอนลูกสอนหลานว่าเฮ้ยใช้เข็มทิศดูยังไงใช้หลักในการดูทิศดูอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอาไปสอนลูกได้นะเนี่ยเอาหลอกเอาเอาของพวกเนี้ยไปหลอกเด็กอะเด็กแม่งนั่งฟังกันสนุกเลยเออเรามีเรามีกิจกรรมให้เด็กมันมันฟังไงแล้วเราดูเราดูไม่โง่อะเราดูเป็นเป็นคนแก่ที่ไม่โง่ แต่ถ้าเด็กมันถามต้องตอบให้ได้นะเออไม่งั้นคุณจะดูโง่ในสายตาเด็กทันทีนะฮะ คุณอาร์ตบอกว่าไลฟ์ TikTok อาจารย์รวยนานละ TikTok ปั่นไม่ขึ้นไม่รู้สินะครับ ไม่รู้สิแล้ว แล้วยิ่งเป็นแบบ ยิ่งยิ่งเป็นรายการอย่างผมเนี่ย มันจะมียอดไลค์ยอดวิวเยอะไม่ได้อ่ะเออ มันยอดไลค์ยอดวิวเยอะไม่ได้ต้องต้องเปิดต้องต้องโชว์นมต้องเต้นอะไรเงี้ยคนจะเยอะเห็นแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ยบางทีมันก็แปลกเกินไปก็มีนะบางรายการอ่ะเขาทำกันแบบแปลกๆกินอะไรแปลกๆอย่างเงี้ย บางทีมันแปลกเกิน อ่ะอันนี้กรรไกรตัดกิ่ง made in Japan นะครับมีของล็อตใหม่เข้ามาเติมแล้วนึกว่าจะมาหลังหลังปีใหม่นะครับมีมาทันพอดีสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะนี่ สินค้า made in Japan นะวัสดุ เอส เค ห้า body เป็นอลลอยนี่ใช้งานได้เลยมันไม่ต่างอะไรจากไอ้กรรไกรตัดกิ่งของไทยเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันมาจากญี่ปุ่นแล้วใช้เหล็ก เอส เค ห้า ทำที่ Japan เท่านั้นแหละนะฮะเนี่ยแล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาะสำหรับคนที่เอ้ยอยากได้สินค้า Made in Japan เอาไปลองใช้งานดูนะครับก็ดูแลรักษาเหมือน ครีมเอ่อปกติเลยเหมือนกันเลยนะเนื่องจากว่ามันเป็นเหล็กไงคุณก็ต้องดูแลรักษาหลังการใช้งานเป็นเรื่องธรรมดาอ่ะชิ้นถัดมานะครับ มีดจาก จี บี นะครับนี่ วัสดุ สี่สองศูนย์ เจ สอง นี่มีดเปลือยๆแบบนี้เลย จี บี ฉลองครบรอบห้าปีนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาท นี่ ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นมีดกลุ่มที่แต่ก่อนเอ้ยนิตยสารก็ฉลองครบรอบห้าปีไงก็ผลิตมีดมาจำหน่ายกันนะก็ตอนนั้นบึ้มบั้มเลยนะ ขายดีเลยแล้วก็เหลือติดร้านอยู่ประมาณสามสิบเล่มก็เอามาโพสต์ขายนะเผื่อใครอยากจะได้เป็นของเป็นที่ระลึกแล้วของพวกนี้คุณไม่ต้องซื้อไปดมนะคุณซื้อไปใช้เล่นให้สนุกเลยนะครับนึกซะว่าเป็นของเล่นสนุกสนุกแล้วกันคุณก็ซื้อเอาไปซุยเอาไปลุยตัดนั่นตัดนี่เล่นไปฝึกลับคมเล่นนะฮะ ถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วนะมีดประมาณนี้ทีเนี้ยถ้ามันจะสูงกว่านี้ก็คืออาจจะเปลี่ยนเหล็กบางเหล็กเอ่อช่างบางช่างก็จะใช้เหล็กอย่างอื่น แล้วก็เปลี่ยนประกับด้ามอะไรอย่างนี้มันจะแพงอยู่อย่างนั้นแหละนะ ก็นึกว่าอุดหนุนสนับสนุนสินค้าไทยแล้วกันถ้าคุณชอบมีดพวกนี้แล้วของพวกนี้เขาออกแบบให้คุณเอาไปใช้งานเอาไปหั่นตัดเฉือนทำกับพงทำกับข้าวอะไรก็ตามสบายแล้วแต่ท่านเลยนะฮะอ่ะก็มีสินค้ามาประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไป เรื่องที่สามนะฮะ มีเรื่องที่สามคือเรื่องหลอกของเหล็ก เอส สามสิบ วี เดี๋ยวมาเรื่องที่ทำไม ทำไมมีดเขาต้อง ใช้เหล็กหนาๆมาทำด้วยอ่ะสังเกตไหมก็จะมีเพื่อนเคยสงสัยว่าเอ๊ะ มีดบางเล่มอ่ะโคตรหนาเลยบางเล่มเนี่ยหนามากนะครับดูเล่มนี้หนากี่มิลเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะฮะ อันนี้หนาสี่มิลนะครับอันนี้หนาสี่มิลลิเมตร มีดบางเล่มอ่ะหนาปึ๊กเลยนะห้ามิลหกมิลแปดมิลเอาเข้าไปหนาเข้าไว้ <laughs> เหตุผลที่มีดมันต้องหนาน่ะ ก็คือ ผมว่านะมันมีอยู่สองสองเหตุผลน่ะ เหตุผลที่หนึ่งก็คือไปดูมีดนอกมามีดนอกบางแบรนด์น่ะมันหนานะเช่น ดี พี เอ็กซ์ อย่างเงี้ยหนาปึ๊กเลย หนาห้าหกมิลได้อ่ะ ก็มีดแบรนด์นอกมันหนาหนามาก็ลองหนาไปดูวะอะไรเงี้ย ก็ทำก็เกิดจากการทำตามกันนั่นแหละ พอมีดมีดหนาเนี่ยถ้าถ้าเทียบว่าเอาไปงัดเอาไปทำเป็นคานมันก็จะดีกว่ามีดบางไว้ในกรณีที่เอางัดเอาไปอะไรนะเพราะว่าพื้นผิวสัมผัสมัน มันหนากว่าไงมันก็เลยเหมาะก็จะเอาไปทำคานทำอะไรมากกว่า นะฮะ อ้าว คุณรำนะครับรับโมล่าไนท์อันนี้นะ แปดร้อยไปทักใน LINE Official นะครับเดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีไปให้นะของจัดส่งวันพรุ่งนี้ไปทักใน LINE Official ก่อนนะอ่าผมเอาให้ดูนะคุณอันนี้ไปแล้วนะมีเพื่อนรับไปแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปคุยใน LINE Official นะครับเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวผมเข้าไปเข้าไปตอบให้นะฮะอ่ะรับแล้วนะเดี๋ยวผมจะได้แจ้งไปว่าโอเคนี่นะแปดร้อยถูกมากอะคุณ ถูกแบบถูกเฮียๆ <laughs> ของใหม่ด้วยไม่ได้โกหกนะครับ อ่ะ ทำไมมันต้องหนาอย่างที่บอกอันดับแรกคือ ใครโทรมาวะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับ มัน <coughs> ที่มันต้องหนาเพราะว่ามีดนอกมันหนาก็เลยทำหนาตามมาให้ถูกไหม หรือมีดของ Quarter Master ก็หนานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูมีดนอกมาหนางั้นเราก็ก็สั่งเหล็กหนามาทำบ้างสิ อ่ะก็เป็นเหตุผลหนึ่งแต่พอมีดเริ่มต้นมันหนา การที่คุณจะทำทำคมทำอะไรก็นึกถึงนะมุมมุมมันก็จะหนานะมันจะทำมุมมุมบางแบบมีดมีดหั่นซูชิไม่ได้นะมันก็จะเป็นมีดคมหนาถูกป่ะคุณนึกถึงขวานนะขวานหนาไหมมันก็ได้แรงในการในการทุบในการในการสับนะแต่แต่แต่มันอาจจะเฉือนได้ไม่เฟี้ยวเนื่องจากว่ามุมมันหนา เหมือนกันถ้ามุมมันบางให้คุณนึกถึงมีดหั่นปลาซูชิมันบางถูกไหมเพราะมันบางปุ๊บเอาไว้แล่มันจะจะง่ายกว่า พอเริ่มต้นมันบางไง หลักคิดมันคือแบบนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่า ข้อที่สอง เขามีเหล็กอะไรอยู่ในมือบ้างณตอนนั้นน่ะช่างสั่งเหล็กอะไรมาเช่นช่างสั่งเหล็กแหนบห้ามิลมาช่างเขาก็จะมีห้ามิลมาทำให้คุณไง สักครู่นะฮะ โอ้ ว่า ไลฟ์สดอยู่ อืม อันนี้นะ ต้องรับหน่อยเมียโทรมา <laughs> เดี๋ยวโดนด่า <laughs> นะฮะอ่ะ มากันต่อนะครับ มีด Victorinox ใบไม่หนา แต่ทน ไม่รู้ใช้เทคโนโลยีอะไรก็เหล็ก เอ ยู เอส แปดนั่นแหละนะฮะ ทีนี้ต่อมาก็คือช่างเขามีเหล็กอะไรล่ะตอนนั้นน่ะที่ที่โรงงานที่โรงเขามีเหล็กอะไรบ้างอ่ะเขาเบิกอะไรมาเขาก็มักจะใช้เบอร์นั้นอ่ะใช้ให้หมดถูกไหม นอกนอกจากว่าจะมีการสั่งพิเศษสั่งสเปคพิเศษเขาก็สั่งเบอร์ใหม่เข้ามาบางทีเขาเขาช่วงเขาทำมีดหนาเออลูกค้าสั่งสั่งเหล็กหนามาเขาก็สั่งเหล็กหนาไปบางทีอยากสั่งห้ามิลโรงงานมีแปดมิล ก็แปดมิลก็แปดมิลน่ะเพราะถ้าเพราะถ้าไม่สั่งแปดมิลมาก็ไม่มีงานทำถูกไหมจะเอาแปดมิลมาเจียลงให้มันเหลือห้ามิลก็ไม่ค่อยมีใครทำถูกไหมมันก็จะเปลืองเครื่องมือเปลืองพลังงานก็แปดมิลมาก็แปดมิลไปช่างก็แค่มากล่อมลูกค้าว่านี่นะแปดมิลนะขยายขนาดไหนก็ตามนั้นน่ะมีอะไรเขาก็จะทำแบบนั้นให้คุณน่ะ เออมันก็มีอยู่สักสองสาเหตุนี่แหละ แต่ถ้าถามผมผมชอบมีดหนาหรือชอบมีดบาง มันก็แล้วแต่นะแต่ผมทั่วๆไปเนี่ยประมาณสักสามมิลสี่มิลนี่โอเคละ เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วผมก็จะเบิกเหล็กอยู่ประมาณเนี้ยสองมิลสามมิลสี่มิลเนี่ยประมาณเนี้ยยิ่งบางผมก็ยิ่งชอบเลยนะมันทำให้ต้นทุนเราก็ไม่ได้สูงมากด้วยถูกป่ะในขณะที่มีดหนาต้นทุนมันก็จะเยอะขึ้น เนี่ย นะครับบางอย่างก็ต้องมองที่ต้นทุนด้วยมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยระวางราคาไว้ตรงไหนวะถ้าในกรณีที่ต้องพิจารณาต้นทุนในการขายด้วยนะก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยมันหนามันบางวะยังไงดีวะอะไรเงี้ยก็ต้องดูและสุดท้ายต้องดูลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าอยากได้หนาคุณก็ต้องทำหนา หรือลูกค้าอยากได้บางคุณก็ต้องทำบางอ่ะถูกป่ะลูกค้าเขาสั่งตู้เย็นคุณจะเอาหม้อหุงข้าวไปให้ได้ไหม ก็ไม่ได้เขาจะเอาตู้เย็นคุณก็ต้องทำตู้เย็นมาหาเขาใช่ป่ะลูกค้าอยากได้หม้อหุงข้าวคุณเอาไมโครเวฟไปให้อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ตรงกันอีกถูกป่ะเขาอยากได้หม้อหุงข้าวอ่ะเขาก็เอาหม้อหุงข้าวให้เขา ง่ายๆแบบนั้น <laughs> นะฮะ อ่ะ มากันต่อนะครับ ขอกินน้ำนิดนึง แต่อย่างที่บอกของพวกนี้มันไม่มีถูกมันไม่มีผิดนะครับมันมีทั้งมีดหนามีดบางนั่นแหละเพราะแต่ละบริษัทเขาก็จะออกแบบสินค้าออกมาเพื่อดูแลกลุ่มลูกค้าของเขาเหมือนกัน อ่ะอย่างนี้ นี่จะเป็นซาแลนมูเจ็ดศูนย์แปดเก้านะครับเนี่ย เนี่ย เป็นฟลิปนะที่มันเปิดไม่ค่อยลื่นเนื่องจากว่าแรงเหวี่ยงมันน้อยประตูมันเล็กไงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำให้มันหนาสักเท่าไหร่ก็หนาประมาณสักสองมิลก็แล้วแต่ว่าเขาออกแบบยังไงยิ่งมีดเล็กๆเขาก็อาจจะทำให้มันไม่หนาแต่มีดเล็กที่หนามันก็มี เออก็แล้วแต่เขาออกแบบอะว่าเขาตีโจทย์ลูกค้าไว้ว่าอย่างไงนะแล้วก็ต้นทุนการผลิตเขาเป็นอย่างไรเนี่ย เนี่ย อ่ะอันนี้ซาลันมูเจ็ดศูนย์แปดเก้าวัสดุ สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด นะฮะก็เอามาผลิตเป็นอันนี้ได้นะ เดี๋ยวจะไปเข้าเรื่อง เอส สามสิบ บี นะครับ เราเล่าเรื่องอาโกโก้ <laughs> ช่วงนั้นไปพัทยาบ่อยอะสมัยเด็กๆอะเปิดหูเปิดตาเราก็ไม่เคยไปอยู่ว่าเออมันคืออะไรวะมันคืออะไรวะมันก็ขึ้นว่า เอโกโกเอโกโกแล้วเขาก็มาขาย มาขายขายตั๋วขายอะไรอยู่ข้างหน้าแล้วก็เรียกแขกเข้าไปอ่ะแต่เขาจะเขาจะไม่ค่อยเรียกคนไทยเข้าไปนะเขาจะไม่เรียกคนไทยเข้าไปเพราะเราไม่ใช่ลูกค้าเขาไงเราเข้าไปมันก็ไม่ใช่ลูกค้าเขานะ ทีนี้พอเขาไม่ได้เรียกคนไทยเข้าไปแล้วเราจะไปยังไงเราวะใช่ป่ะ งั้นเรา เราก็ต้อง เราก็ต้องต้องซื้อสินค้าเขาเยอะหน่อยซื้อเหล้าเขาหน่อยซื้อเหล้าซื้อเบียร์เขาหน่อยเขาเขาจะขายเป็นเขาจะขายเบียร์คือเขาจะขายเป็นแก้วไงแต่แล้วแต่ร้านนะบางร้านก็ขายเยอะทีเนี้ยไอการที่เราไปเดินที่พัทยาเนี่ยแล้วเขาไม่ให้คนไทยเข้าอ่ะเราก็ต้องเจรจาถูกไหมถ้าเราอยากจะเข้าไปดูว่าข้างในมันมีอะไรวะผมก็ไปกับเพื่อนผมสามสี่คนนี่แหละก็เดินไปดูเฮ้ยมันคืออะไรวะเฮ้ยเราลองเข้าไปดูหน่อยไหมว่ามันมันมีอะไรข้างในนั้นวะ ผมก็ไม่เคยไปผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรผมก็ลองถามถามก็ดูเขาบอกว่าเขาเข้าไปแบบเดี๋ยวจะซื้อซื้อเหล้าซื้อเบียร์อะไรอย่างเงี้ยก็สั่งเข้ามาเยอะเลยอ่ะสั่งเบียร์มานั่งกินกันอ่ะอ้าวเขาก็ให้เข้าเพราะเราซื้อของมาเยอะถูกไหมก็เข้าไปปั๊บก็เข้าไปนั่งมันก็จะมีเป็น floor floor ใหญ่ๆอ่ะแล้วก็จะมีเสาอ่ะรูดเสาเห็นไหมมันจะมีเต้นรูดเสา มีเสาเสาสแตนเลสอ่ะแล้วแม่งก็